Move on ไหม ก็ เหมือนเราตกลงกันมาแล้วว่าแบบประมาณนี้โอเค แล้วก็แยกย้ายกันอย่างเงี้ยครับแค่นั้นเอง
เออ เหมือนคุยกัน
แต่ถามว่ายังหวังดีกันก็หวังดีกันตลอดครับอนาคตน่าจะเป็นเพื่อนกันได้
พี่เห็น
ผมก็ไม่เคยเป็นเพื่อนกับแฟนเก่า
อ๋อ
ผมก็หวังดีกับเขานะครับ ก็คือถ้า ผมสำหรับผมอ่ะคือผมกับเขาไม่ได้แบบ เราไม่ได้เกลียดชังกันนะครับ คือเราจบกันด้วยดี แล้วก็โอเคผมก็ยังหวังว่าให้เขามีความสุขในแบบของเขาอยู่ แต่ว่าโอเค เราไม่ได้ร่วมโต๊ะอาหารด้วยกันแล้วแค่นั้นเองครับเพราะผมไม่ได้มีอะไรเกลียดชัง เนื้อหอมมากขึ้นเลย <laughs> ก็ไม่นะพี่ก็ไม่ผมว่ามันก็ปกติอ่ะคือมันไม่เหมือนเมื่อก่อนไงแบบว่าตอนที่โสดแบบเด็กๆใช่ไหมเราก็จะพยายามตามหาอย่างอื่นอยู่อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าพอรอบนี้ทิ้งรู้สึกว่าโอเค
เมื่อก่อนมันเป็นยังไงก่อน
ผมอยากโฟกัสกับงานด้านอาชีพนักแสดงแค่นั้น ขายขนมจีบเหรอ เฮ้ยมันยังครับ
แบบทักมาคุยอะไร
DM อะไรอย่างเงี้ย
เออมี DM
DM มาไหมไม่มี คือผมอะช่วงนี้คือผมเป็นคนไม่ค่อยตอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะครับก็จะมีแบบคุยแต่กับเพื่อนอะไรเงี้ยครับก็เลยไม่ค่อยได้โฟกัสครับ
อ่าอ่า
แล้วก็ผมอะมีเป็นโค้ชบาสเด็กก็ช่วงนี้ก็เลยแบบ
แบบโฟกัสเด็ก
ใช่ ผมว่าความรักของผมก็ยังตาม feel ครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกคลิกก็โอเคครับ ถ้าแบบว่า มันอยู่ที่ feel มากกว่าพี่ผมไม่มี type ตายตัว ผมไม่ได้มีแบบว่าวาดหวังไว้ประมาณไหนครับก็คือตาม feel ถ้าเข้ากันได้ก็โอเค
เราไม่ได้